กุศลาสีที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่ถูกอธิบายด้วยอนาปานสติเมื่ออนาปาบริบูรณ์สติปัฏฐานสี่จะบริบูรณ์ก็เท่ากับว่ากุศลาสีก็คืออนาปานสติถูกต้องไหมเวลาโยมอยู่กับลมหายใจโยมจึงมีกุศลที่แท้จริงสมบูรณ์แบบนั้นและถ้าโยนี่สามารถทํากุศลาสีที่แท้จริงเนี่ยให้อยู่นื่งในจิตของเรารู้ลมหายใจต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องตลอด จนไม่มีทำดัมที่เข้าไปสัมผัสแม้ปลายขนทรายนิดหนึ่งไปสัมผัสลงใ,ใจต่อเนื่องถ้าจะหลุดก็หลุดไปในปฐมฌานอีกกลับมาปฐมฌานก็กุศลาสีอีกเพราะปฐมฌานก็เป็นกายกคตาสติเป็นผืนนาที่เหมาะสมที่พงให้ใช้ฌานอีสองสักับมาอนาปายึมจับมาเดินลวาเดินก็ยังเป็นกายคตาสีเป็นกุศลาสีอีกเป็นกายคตาสติ พราอนาคตสีคงบอกคือกายคกตาสติกายคตาสติเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ยืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนอีกได้เหมือนกันอีกเชื่อมหมดเชื่อมกันหมดเลยดังน,นั้นเวลาเดินจงกรมจะรู้ว่าเดินก็ถูกรู้ลมก็ถูกเดินแล้วเข้าชั้นหนึ่งก็ถูกเห็นนะไม่มีอะไรผิดตอนนี้ยมยมตั้งอยู่อย่างนี้แล้วอกุศลเนี่ยคือกรรมดําไม่มีเลยแม้เท่าปลายขนทายไปสัมผัส พระศาสดาบอกคนคนนี้จะปรินิพนันธ์ในทิฏฐธรรมเท่ากับว่าเรากําลังเห็นเป็นรูปธรรมเห็นไหมว่าถ้าเราอยากปลินิพันธ์เนี่ยคุณก็อยู่กับลมไปตลอด24ชั่วโมงแล้วคูณนาทีคูณวินาทีไปทุกวินาทีต้องไม่มีเลยอกศุศลแล้วอยู่เนี่ยต่อเนื่องตลอดไปพัน,พนแน่นอนเห็นนะเท่ากับว่าเห็นเป็นรูปธปรรมมาอยู่ที่ความเพียรแล้วลเทเนี้ยภาพของมรรคผลนิพันธ์เนี่ยยมเคลียร์เลย ไม่ต้องสงสัยทำอันน้นดีไหมอันนี้ดีไหมหรือไปทาําอสุภะอาหารปฏิกูลกสินดีไหมนั่นอะไรไม่ต้องเลยวางหมดเลยเขาเห็นแสงสว่างเป็นยังไงเห็นนรกสวรรค์เป็นยังไม่ต้องเลยนั่งรู้ลหมหายใจไปเนี่ยมันเจออะไรละนั่นที่อย่างเดียวทํำยังไงไม่ให้อกุศลเนี่ยมีขึ้นในจิตเลยแม้เท่าปลายขนทรายพระพยากรว่านะคนคนนี้จะปรินิพพานนี่นี่คือพยากรล่วงหน้าด้วยนะ เพราะตอนที่ไม่มีทาดําแม้เท่าปลายขนซายเนี่ยยังไม่ได้ผลิตพันนะแต่พงอ์บอกพงอ์จะพยากรณ์วานนี้จะผลิตพัน์ในทิศทะทำถ้าก็บอกล่วงหน้าอีกนั่นคือเรา,เราต้องทําให้ได้อย่างนี้พอเราทําได้อย่างนี้ทําไมถึงบอกว่าตรงเนี้ยเป็นการบอกล่วงหน้าด้วยเพราะขณะที่ทําตรงเนี้ยยงทําได้ตรงนี้ยังเป็นการเดินมรกนะเพราะโยมต้องเดินมรกตรงนี้ไปจนกระทั่งจนกระทั่งโยมเห็นตรงเนี้ยมัน เกิดดับด้วยมีมากพอถึงโยมจะเกิดดับยังไงแต่ไม่เกิดดับไปในอกุศลแม้เท่าปลายขนสายจะเกิดดับไปยังไงก็อยู่ในกุศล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 ตลอดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง,อนองจนกระทั่งกุศลครั้งสุดท้ายวิเวกวิราคะนิโรดน้องไปเพื่อโลสักะนั่นแหละโยมก็จะได้ความเป็นอรหันต์อนาปาย่างเดียวเลยง่ายๆหรือกายคตาสิจิตอยู่กับกายอย่างเดียวเลย